หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า CapCut สามารถตัดพื้นหลังออกจากคลิปวิดีโอที่ไม่ได้ถ่ายด้วยพื้นหลังสีเขียว แบบนี้เลยครับ
ตำรวจมาดูแล้วว่าไม่ให้กล ไม่ให้กลร้อง ดูสิกำแพงแล้วมันโปรดนะ ดู
เดี๋ยววันนี้เรามาลองตัดกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ แอปพลิเคชัน CapCut นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ตัดต่อคลิปวิดีโอได้ง่ายและก็มีลูกเล่นเยอะแยะมากมาย และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำให้หลายๆคนหลงรักที่จะตัดต่อวิดีโอกับแอป CapCut นั่นก็คือการตัดพื้นหลังออกจากคลิปวิดีโอนั่นเองครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอที่ผมจะพาไปตัดวันนี้ไม่ได้ถ่ายกับพื้นหลังสีเขียวแต่สามารถตัดพื้นหลังออกไปได้เลย
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีในการตัดต่อคลิปวิดีโอนี้นะครับจะต้องมี 1 มีพื้นหลังไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะครับ 2 จะต้องมีคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆไปถ่ายนะครับจะเป็นถ่ายเดี่ยวถ่ายคู่อะไรก็แล้วแต่ และ 3 เราจะมาทดสอบในเรื่องของการเอารูปภาพไปตัดพื้นหลังออกจะตัดได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเรามาลองตัดวิธีที่ 1 กันครับคือการตัดพื้นหลังออกจากคลิปวิดีโอครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอป CapCut นะครับแล้วก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลย ในตัวอย่างนี้นะครับผมจะใช้วิดีโอเป็นพื้นหลังนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไป ลักษณะการเพิ่มในวันนี้เราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Overlay ครับ กดตัวนี้เลยนะครับแล้วเราก็กดบวก Overlay ครับเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการเสร็จแล้วกดเพิ่มนะครับ สังเกตว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้ถ่ายจากฉากหลังสีเขียวนะครับเราก็ใช้ 2 นิ้วนะครับขยายให้เต็มจอนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนมาทางขวานิดหนึ่งนะครับจะมีคำว่าซ้อนภาพบุคคลนะครับซึ่งภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า remove background ประมาณนี้นะครับก็กดเข้าไปครับเขาก็จะทำการตัดพื้นหลังออกไปเห็นไหมครับ วิดีโอพื้นหลังของเราก็จะหายไปนะครับแต่ในคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆว่ามันไม่ได้มีการนับถอยหลังนะครับนั่นก็หมายถึงว่าผมได้ทดสอบทำวิดีโอไปแล้ว1รอบเขาก็เลยจำค่านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเอาคลิปวิดีโอแล้วไปตัดฉากหลังออกจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นว่าตอนนี้กำลังตัดไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อนๆก็รอให้ครบ 100% ก่อนนะครับจะได้คลิปวิดีโอที่ตัดพื้นหลังออกไปนะครับ เห็นไหมครับโดนตัดไปหมดแล้วนะครับ ลองกดอีกครั้งหนึ่งเขาก็พื้นหลังก็จะยกเลิกนะครับสามารถที่จะใช้พื้นหลังเดิมก็ได้ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง หายไปเลยนะครับเราลองเล่นคลิปวิดีโอดูครับ เห็นไหมครับ พื้นหลังหายไปโดยที่เราไม่ถ่ายกับฉากหลังสีเขียวเลยเห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างเนียนในระดับหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีที่2นะครับ เราจะตัดกับรูปภาพธรรมดา จะตัดพื้นหลังออกได้หรือเปล่า มาทดสอบกันครับ วิธีการนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปกดที่คำว่า overlay นะครับ กดบวก overlay ครับ แล้วก็เลือกเป็นรูปภาพ สมมุติผมเลือกเป็นภาพนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วกดเพิ่มครับ ใช้ 2 นิ้วนะครับ ขยายออก ให้คนเห็นลักษณะแบบนี้แล้วดึงลงมาข้างล่างนิดนึง ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาตัดฉากหลังกันนะครับ เครื่องมือเดิมครับ เลื่อนไปหาคำว่าการซ้อนภาพบุคคลหรือ remove background นะครับ กดจึ๊บหนึ่ง เอ้า หายเลย เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะขยาย ให้มันเต็มจออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัดง่ายเหลือเกินครับเพื่อนๆ โอ้โห มันสุดยอดเลย เพื่อนๆลองไปทำดูเนาะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเอาคลิปวิดีโอนี้ไปใช้งานนะครับ เราก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะครับ สมมุติผมอยากจะให้ภาพนะครับ เข้ามาชนก็กดค้าง ดึงเข้ามาชิดกับคลิปวิดีโอแรกเลยนะครับ ในส่วนข้างบนมันเกินมานะครับ เราก็ไปติ๊ก1ครั้ง เลื่อนไปปุ๊บ เสร็จแล้วมาแบ่งนะครับ ก็แยกออกไปเลย แล้วก็กดไปข้างหลังครับ เลือกที่รูปถังขยะที่มีคำว่าลบนะครับ ก็จะได้วิดีโอลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ลองทดสอบเล่นดูครับ เพิ่มเสียงนิดหนึ่งเนาะ จะได้ยินว่าผมพูดอะไร
ตำรวจมาดูแล้วว่าไม่ให้กล
เขาถ้ามีโผล่ขึ้นมาถามลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เราก็กดบีบอัดไปได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับในการเล่นให้เราดูนะครับ เขาก็จะบีบอัดให้เลยนะครับ ลองเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ
ตำรวจมาดูแล้วว่าไม่ให้กล ไม่ให้กลร้อง ดูสิกำแพงนะมันโปรดนะ ดู ให้ว่าไง
เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำการ Export ไปหรือว่าส่งออกที่มุมบนขวาได้เลยครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกความละเอียดที่มือถือเพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมใช้ poca m3 นะครับ ก็ได้ที่ 1080p แล้วอัตรา frame rate ผมดึงสุดได้ที่ 60 frame rate นะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งออกไปได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตัดฉากหลังออกจากคลิปวิดีโอของเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปถ่ายกับฉากหลังสีเขียว หรือฉากหลังที่เป็นสีล้วนๆนะครับ แถมยังตัดกับรูปภาพธรรมดาได้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กับการตัดต่อคลิปวิดีโอของเพื่อนๆดูนะครับ และผมหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอ ง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube แล้วเราจะได้อยู่กันเป็นนานๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ